ก็คือคุณน้องหิ้วกระเป๋ามาเลยใช่ไหมคะ
เลือก แบกมาเลยค่ะ ไม่ต้องเรียกหิ้วแบกมาเลย
ก็คืออาหารที่ประเทศไอร์แลนด์เป็นยังไงบ้างในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยว
ไปกินหอยนางรม
อืมใช่อันนั้นอร่อยมากในชีวิตพี่ไลเนี่ยมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์
โอ้ยทุกอย่างเลยอ่ะเปลี่ยน
ชื่อไทยบางชื่อเนี่ยเวลาที่เราไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคนออกเสียงไม่ได้อย่างชื่อปุยอย่างเงี้ยคนออกเสียงไม่ได้
ใช่
ให้ตักทายว่าพี่ชื่ออะไรเวลาที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ สวัสดีค่ะปุยนะคะจากช่อง PuiChar Channel สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือปุยจะมีคลิปสัมภาษณ์นะคะคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศไอร์แลนด์แล้วก็คนไทยที่เคยไปเที่ยวที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะเพื่อได้ฟังมุมมองความคิดของเขานะคะว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะคะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจหรือว่ากำลังจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะคุณออนุมา
สวัสดีค่ะ
เออชื่อ
มาแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะออนเนี่ยมาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์นานกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ปีนี้ปีนี้นะคะ ปีนี้ครบสามปีพอดี
โอเค
มือใหม่มาก ถึงจะอยู่เป็นสามปีสิบปี หญิงก็คิดว่าหญิงมือใหม่นะคะ ที่นี่มันมันไม่มีอะไรที่จะคิดว่าเฮ้ยฉันอยู่นานสิบปีฉันชินแล้วฉันคุ้นเคยเนี่ยไม่ใช่
โอเคก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจเลยเพราะว่าถ้าเกิดคนมาอยู่ประมาณเนี้ยเราก็ยังถือว่าเรายังใหม่กับประเทศนี้ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยรู้จักประเทศไอร์แลนด์ไหมก่อนที่จะเจอสามีอะไรเงี้ยค่ะอืม
ไม่ใช่เลย ไม่ไม่รู้จักรู้จักแต่ไอซ์แลนด์ไม่เคยคิดว่าไอร์แลนด์จะมีนะคะ
โอเค <laughs>
ก่อนที่จะย้ายมาอยู่จริงๆอ่ะมาเที่ยวก่อน
อืม โอเค
มารู้จักแฟนก่อนมารู้จักบ้านเขาก่อน
โอเค โอเคเคยจินตนาการอะไรกับประเทศนี้ไหมคะว่าจะต้องเป็นแบบไหน
ไม่มีจินตนาการ ไม่มีค่ะคุณพี่จริงๆกับความรู้สึกของอนุมานะคะ
<laughs> ค่ะ
มามานอกเลยอ่ะคือคุณคุณจะต้องไปต่างประเทศอุ้ยฉันรู้สึกแบบฉันตื่นเต้นฉันจะต้องประเทศไหนฉันไม่รู้ขอแค่เป็นโซนยุโรปอ่ะคือฉันเลือกแล้วฉันยังไม่เคย search เลยว่าไอร์แลนด์นี่โอ้โหเป็นเกาะเล็กๆหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าอะไรมันอยู่ด้วยรวมกันวันเดียวไม่ไม่รู้จักไม่คิดคิดแต่ว่ามายุโรปโอ้ฉันเลือกแล้วมาแล้วฉันได้มาแล้ว
โอเค โอเคก็คือคุณน้องหิ้วกระเป๋ามาเลยใช่ไหมคะ
เลือก แบกมาเลยค่ะไม่ต้องเรียกหิ้วแบกมาเลยค่ะดิฉันแบกมาเลยกระเป๋าสามใบ
คะตมไอร์แลนด์เคี่ยวไหมคะที่คุณน้องผ่านมาเนี่ย
ไม่เคี่ยวด้วยความสวยความโชคดีหรือว่าเราก้าวลงเครื่องแล้วเราสาธุสาธุขอให้ผ่านขอให้ผ่านเราพูดประโยคนี้หรือเปล่าคุณพี่เราไม่รู้น้องมานี่เขาไม่ได้ถามมากเลยนะเขาถามคุณน้องไม่ก็ถามคุณน้องอ่าคุณมาทำไม
เอาจริงเหรอ อืมแล้วคุณน้องตอบว่าไงอะคะ
คุณพักที่ไหน ก็ฉันมาฉันมา visit อ่า my boyfriend แค่นั้นอะ
โอเคผ่านเลยเหรอคะ
ผ่านยิ้มสวยๆสิตอนนั้นคิดว่าเมืองนอกก็คือเมืองนอกต่างชาติเป็นฝรั่งอ่ะอุ้ยตายฉันต้องอยู่ในดงฝรั่งเป็นอะไรที่ Amazing มากกว่าเมืองไทยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยลงเครื่องมาอะไรเนี่ย
อืม
แรกๆก็ดูเหมือนจะตื่นตาตื่นใจนะคุณพี่อยู่ไปปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะรู้สึกไงคะอยู่ไปปีหนึ่ง
ทำไม แดดทำไมมาอย่างเงี้ยห้านาทีฝนมาแล้ว คุณขาฉันซักผ้าตากข้างนอกฉันตากเสร็จฝนมา ฉันเก็บเข้าบ้านตากใหม่อ่ะอย่างเงี้ยบอกว่าคนเราอยู่เมืองไทยสามสิบห้าสี่สิบมันก็ร้อนแต่ถ้ามาอยู่ที่นี่อ่ะ
<laughs> โอเค
สามองศาห้าองศาสิบหกองศาสิบเจ็ดองศานี่หนาวอยู่นะหนาว
โอ้อืมหนาวใช่หนาว
หนาว หนาวค่ะหนาว
แล้วสามปีเนี่ยมีอะไรที่ชอบที่สุดที่ประเทศไอร์แลนด์ที่ชอบมาก
ชอบความเป็นส่วนตัวคุณพี่
ๆเฮ้ย <laughs> ส่วนตัวยังไงคะคุณน้อง
ความเป็นส่วนตัว คือจริงๆไทยอ่ะสำหรับคนที่เขาเขาชอบไปไปมาหาสู่ชอบคุยชอบสนุกสนานเขาอาจจะไม่ชอบแต่ที่เนี่ย สังคมเหมือนบ้านใครบ้านมันอ่ะ
อืมโอเค
ไม่สุงสิงไม่มาเกาะรั้วนะไม่มีนะไม่มีแบบนี้คุณ
เงียบใช่ไหม
ใช่อยู่กันแบบเงียบๆแต่ถ้าคุณเดินตามถนนมี
อ๋อ
say hi นะเขาจะมารยาทดีตรงเนี้ย
โอเค
say hi ทุกคนเลย
อืม อ๋อใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าคนที่เนี่ยถึงรู้จักไม่รู้จักก็คือเขาจะมีมารยาทในการทักทายใช่ไหมเขาก็จะแบบ
ใช่ มันทำให้เรารู้สึกปลื้มอ่ะอุ้ยตายฉันฉันดูมีคุณค่า
อืมใช่ใช่ เป็นคนแบบฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย ที่มาทักเยอะแล้วก็เขาแบบ
สิ
friendly มากๆแต่ก็
แต่ฟิลิปปินส์ทักเยอะจริงๆฟิลิปปินส์
เออฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เหมือน friendly แล้วก็มาทักแต่เขาทักพี่ด้วยภาษาของเขาไงเพราะว่าเขาคิดว่าพี่เป็นคนฟิลิปปินส์หรือว่าอินโดนีเซียเนี่ยจะ
เขาก็โดนคนฟิลิปปินส์เดินมาถามว่าเธอใช่เธอคนฟิลิปปินส์ไหมอุ้ยไม่ใช่ค่ะฉันไทยแลนด์เราก็พูดอย่างนี้ฉันมาจากไทย
เราคงจะหน้าคมเข้มหรือเปล่าคะเราคงจะหน้าแบบคมเข้ม
ดูดี
<laughs> มีอะไรที่อยากจะ
อืมใช่
บอกคนอื่นไหมว่าประเทศไอร์แลนด์เป็นยังไงสมมติว่าเราเป็นเหมือนกับว่า
คำถามนางงามมากเขา friendly นะเขาเป็น
อื ม
สังคม คล้ายๆกับไทยแลนด์อยู่นะ
อืมอืมอืม
คล้ายๆกับคนไทยอบอุ่นนะคะคุณพี่อบอุ่น
เราไม่ต้องปรับตัวใช่ไหมอบอุ่น
อบอุ่น ไม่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 ใช่ว่ากอดกันแล้วอบอุ่นนะคะหมายถึงสื่อความรู้สึกอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคก็คือเป็น
เออเขาแสดงออกมาให้เรารู้ว่าอบอุ่นอ่ะ
อืมอืมก็คือเขาเป็นคน มนุษยสัมพันธ์ดีใจดีเหมือนคนไทยเหมือีนคนไทย
มนุษยสัมพันธ์ด ทาง เราก็ไม่รู้หรอกแท้จริงเขาคิดอะไรแต่ว่าเราคิดเองว่าเอออย่างอย่างญาติเขาเขาก็แสดงให้เห็นเลยว่าเรามาต่างบ้านต่างเมืองไม่เหงาแน่ต้องดูก่อนว่าชีวิตครอบครัวที่คุณจะย้ายมาเขาอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่หรือแค่คุณกับสามี
อืม
ถ้าคุณกับสามีคุณทำอาหารคุณทำได้คุณทำได้ตลอดเวลาถ้าสามีคุณไม่ว่าแต่กับครอบครัวใหญ่คุณต้องดูว่าเขาชอบกลิ่นอาหารไทยเราหรือเปล่า
อืม อืมอืมอันนี้เป็นอันนี้เป็นข้อคิดที่ดีเหมือนกันนะอันนี้เป็นข้อคิดที่ดี
มันมันจะมีหลายหลายเคสนะคุณพี่ ใช่คุณต้องเตรียมเตรียมใจเลยนะถ้าคุณมาแบบมาอยู่กับครอบครัวใหญ่โอ้โหปัญหามันจะอุ้ยตายทำอาหารฉันอยากกินส้มตำคุณทำไม่ได้นะปลาลงปลาร้าน่ะ
อืม <laughs> อ๋อจริงเหรอคะจริงเหรอโอเคอะ
แค่น้ำปลาเขาก็เหม็นแล้ว เครื่องแกงของเรากระเทียมเขาก็เหม็นแล้วแล้วเราเจียวกระเทียมทีนี่ก็ไปแล้วนู่นถึงนู่นกรุงเทพเข้าสมุทรสาครแล้วนู่น
อืม อ๋อ โอเคนี่เป็นข้อคิดที่ดีนะพี่ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้
กิน เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมีกิจกรรมก็จะปลูกผักถ้าคุณมีพื้นที่พอที่จะมีกระถงกระถางใส่คุณปลูกไปเถอะคุณคุยกับผักของคุณน่ะคุณปลูกต้นไม้มันจะทำให้คุณใจเย็น
โอเคค่ะ อืม อืมอืม อืม โอเค
คุณจะไม่ไม่มาคิดถึงบ้านไม่ homesick ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดอะไรหลายๆอย่าง
อื มโอเค
คุณอยู่กับอย่างเงี้ยหาโน่นหานี่ทำเหมือนไม่ให้ตัวเองว่าง
อืม อืม
ถ้าคุณไม่ได้ทำงาน
เป็นข้อคิดที่ดีนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวให้เข้าสู่สถานการณ์ปกตินะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คุณอนุมาเป็นการส่วนตัวเลยค่ะอยากจะรู้ว่า
อุ้ยได้ค่ะ
อาชีพของคุณอนุมาเลยค่ะซึ่งเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆโอเคนะคะ <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะได้ ปลูกผักสวนครัวโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ยินดีค่ะ
สำหรับเคสนี้นะคะก็คือเขาเคยไปเที่ยวที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะเดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์น้องปุ๊กกันดีกว่านะคะว่าเขารู้สึกยังไงนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าก่อนที่ไปเที่ยวประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเคยรู้จักประเทศไอร์แลนด์มาก่อนไหมคะ
เออก็เคยรู้จักแบบไอซ์ไอซ์แลนด์เลยประมาณเนี้ยค่ะไอร์แลนด์ไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้รู้จักสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วตอนที่ก่อนจะไปนะคะภาพในจินตนาการกับภาพในความเป็นจริงเนี่ยต่างกันไหมคะ
เหมือนกับเอ่อประเทศในยุโรปทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ครั้งแรกที่ที่เห็นประเทศไอร์แลนด์ก็คือตอนนั่งอยู่เครื่องบิน
อืม
เราก็มองลงไป
อ๋อ
เอ่อทั้งเกาะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวหมดเลยก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคืออะไรเพราะ เพราะเพราะยังไม่ทันจะลงแต่ว่าเอ้ยทำไมแบบพื้นเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยอ่ะเออ จนใกล้จะถึงสนามบินถึงจะเห็นแบบบ้านบ้านผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคนี่คำถามเนี้ยคือถามคนอื่นมาด้วยแต่อยากจะรู้เขาบอกว่าเอ่อดับลินเนี่ยตมที่ดับลินเนี่ยเคี่ยวโดนสัมภาษณ์นานไหมคะก่อนจะเข้าตมมาได้เนี่ย
ก็พอดีเตรียมเอกสารไปพร้อมอะค่ะพร้อมกับเออเบอร์ที่อยู่เบอร์ที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่เราจะติดต่อได้อะไรพวกเนี้ยก็คือเตรียมไปก็ก็ไม่นานนะคะตอนที่ไปอะค่ะ
อืม อืม โอเค ก็ถือว่าโชคดีอีกคนนะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะถามเยอะมากเลย เอ่อต้องถามก่อนว่าเคยเที่ยวมากี่ประเทศแล้วคะที่เที่ยวมาทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ใช่ไอร์แลนด์เนี่ยค่ะ
ก็มีอ่าฮ่องกง
อือฮึ
ฮ่องกงนะคะเพราะว่าไปหลายครั้งชอบไปญี่ปุ่น
ค่ะ
ไปเกาหลี
ค่ะ
อ่า ไปรัสเซีย
โอเค
ไปอังกฤษ อืมประมาณเนี้ยค่ะ
อืมไต้หวัน
ไต้หวันค่ะเคยไป
โอเค แล้วเทียบเปรียบเทียบกับประเทศไอร์แลนด์กับประเทศอื่นๆชอบหรือไม่ชอบไอร์แลนด์นะคะหลังจากที่เคยเที่ยวมาหลายประเทศแบบเนี้ย
ถ้าถามว่าเอ่อไอซ์แลนด์ถ้าถามว่าเอ่อระหว่างญี่ปุ่นหรือฮ่องกงอย่างเนี้ยเมื่อก่อนเคยชอบฮ่องกงมากค่ะอ่าก็จะชอบไปญี่ปุ่นก็จะมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยก็ชอบไปญี่ปุ่น
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
อ่าแต่ว่าพอมาไอซ์แลนด์มันจะได้อีกบรรยากาศหนึ่งก็คือว่า
อืม
เออหนึ่งคืออากาศหนาวก่อนที่ชอบที่ไปสองก็คือผู้คนที่นั่นน่ะ
อากาศหนาวที่ชอบโอเค
ใช่ก็คือก็คือผู้คนที่นั่นน่ะรู้สึกว่าเออเป็นเป็นแบบคนที่ friendly เวลาไปเดินตามชายทะเลอะไรเงี้ยหรือว่าไปเดินออกกำลังกายคนก็จะทักกันตลอดว่า
อือฮึ
hello good morning ตลอดทางเลยค่ะ
อืมอืมใช่ค่ะคนที่นี่เขาชอบทักทายกันแล้วอย่างอื่นนะคะ
ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อก็คือว่าถ้าถ้าสิ่งที่ชอบก็คือ มีเป็นเหมืองแบบแบบพวกปราสาทอะไรเงี้ยชอบชอบไปดู
ค่ะ
แล้วก็ชอบไปเดินในตัวเมืองรับดับลินเพราะว่ามันจะมีผับตลอดทางอะไรเงี้ยกลางวัน
อืม
จะได้ยินเสียงคนที่หัวเราะกันตลอดเวลาคุยกันหัวเราะกันอะไรเงี้ย
อืมก็คือมีความเป็นชีวิตชีวา
เออซึ่งเราไป ใช่มีความเป็นชีวิตชีวาซึ่งไปที่อื่นอ่ะเราไม่ค่อยเจอ
อืม มาประเทศไอร์แลนด์กี่ครั้งแล้วอะคะที่เคยไป
สามครั้งละค่ะ
อ๋อสามครั้งนะคะเราคิดว่าจะมาอีกไหมคะเนี่ย
อ่ะ ก็ไปอีกอ่ะ
ไปทุกปี <laughs> ไปทุกปีนะคะคนนี้คือชอบมากแล้วก็ไปทุกปีอันนี้ต้องถามก่อนว่า
<laughs> ถ้าเกิดว่า
สิ่งที่ไปเที่ยวประเทศไอร์แลนด์เนี่ยคิดว่าผู้หญิงไปเที่ยวคนเดียวนี่อันตรายไหมคะ
คิดว่าไม่อันตรายเลยค่ะปลอดภัย
อืม อือหือ
แล้วคนก็ดูเป็นมิตรด้วยจะบอกว่าสิ่งที่ประทับใจที่เรื่องนี้ใช่ไหมคะก็คือเหมือนอ่าคุณพ่อคุณแม่ของพี่ริชาร์ดอะ
อือหือ
คือเวลาเราเขารู้ว่าเราไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยเขาจะคอยถามตลอดว่าเป็นยังไงมั่งให้พี่ริชาร์ดโทรตามว่าเราไปคนเดียวอย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงเราตลอดเวลาเออแบบแบบว่าเออบางประเทศไม่คิดว่าเรื่องพวกเนี้ย
อื ม
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะบางประเทศอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็เป็นคนที่แบบเออเป็นคนนึงที่ไปจากประเทศไทยแล้วก็ไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่เขาเราเป็นเขาเป็นห่วงเรามากเลยเนี้ยอันเนี้ยชอบมาก
อืม อืม อืมโอเคโอเคอันนั้นอันนั้นใช่ค่ะอันนั้นคือคนไอริชเขาจะเป็นคนอันนี้จากที่ประสบการณ์ที่เราได้นะก็คือเขาจะเป็นคนที่แบบมีน้ำใจแล้วก็คอยเป็นห่วงคนอื่นอันนี้จากประสบการณ์นะคะแต่ว่าก็แล้วแต่เพราะว่าทั่วทุกประเทศก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีแต่ว่าเราก็โชคดีที่เราไปเจอคนดีๆนะคะในประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ที่เที่ยวที่ไหนที่ชอบที่สุดนะคะที่เคยไปที่ประเทศไอร์แลนด์
ชอบไปเที่ยวเมือง ถ้าจำชื่อไม่ผิดน่าจะเป็นวอเตอร์ฟอร์ดเป็นเมืองเล็กๆน่ารักน่ารัก
โอเค
แบบชีวิตชิลๆอะไรเงี้ยชอบชอบไปดูบรรยากาศอย่างนั้น
อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเบลฟาสต์ไปดูไททานิกอันนี้ชอบประทับใจมากแล้วก็มีห้องสมุด
อืม อืม Trinity College
อันนี้ประทับใจ มันเป็นอะไรที่แบบเก่าแก่มากแล้วก็รู้สึกว่าเออเข้าไปแล้วมันมันดูขลังอะแล้วเราก็ชอบที่นี่มากว่าคิดว่าถ้าจะไปอีก
อืม อืม
ถ้าไปไปอีกครั้งอะไรเงี้ยจะเข้าไปที่นี่อีก
ไอร์แลนด์เนี่ยประวัติศาสตร์เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่เป็นคนที่ชอบศึกษาประวัติศาสตร์แต่พอไปแล้วกลับมาเอออย่างน้อยเราได้รู้จักนู่นรู้จักยุโรปด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม อืมก็ถือว่าเป็นการเที่ยวและได้ความรู้
ต้น ไวกิ้ง
อืม
ใช่ใช่
อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามนะคะก็คืออาหารที่ประเทศไอร์แลนด์เป็นยังไงบ้างในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยว
ไปกินหอยนางรม
อืมใช่อันนั้นอร่อยมาก
ใช่เพราะว่าคือครั้งแรกที่ที่ที่ทานหอยนางรมแล้วรู้สึกเฮ้ยมันสดแล้วมันก็หวานมากเอออันเนี้ยอันนี้อร่อยแล้วก็อาหารเช้าของไอริส
อืม โอเค
อันนี้ก็ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะของอาหารที่นี่ก็คืออาหารทะเลจะสดโดยเฉพาะหอยนางรมคือปกติตอนอยู่เมืองไทยปุ้ยก็ไม่ทานหอยนางรมนะคะเพราะว่าปุ้ยรู้สึกว่าปุ้ยไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะมันจะดิบแล้วมันจะมีพยาธิไหมแต่ที่เนี่ยหอยนางรมสดจริงๆนะคะต้องลองแล้วก็เขามีเทศกาลหอยนางรมด้วยอ่าสุดท้ายนะคะอยากจะฝากอะไรกับคนที่ อยากไปเที่ยวประเทศไอร์แลนด์บ้างอะคะ
อ่าใครที่อยากสนใจประเภทแบบว่าประวัติศาสตร์แล้วก็ไปเป็นประเทศที่แบบรู้สึกว่าแบบไปแบบชิลๆเพื่อพักผ่อนจริงๆอะค่ะ
อืม
อ่าไอร์แลนด์นี้ให้ให้ได้เลย
ไอร์แลนด์ไอร์แลนด์
ตอบโจทย์ได้ใช่ค่ะไอร์แลนด์นะคะ
โอเค
เพราะว่าเป็นประเทศที่ชิลมากสบายสบายไม่เคร่งเครียดผู้คนหัวเราะไปแล้วจะมีความสุขค่ะ
แล้วตั๋วเครื่องบินที่จองอะคะแพงไหมคะไปประเทศไอร์แลนด์เนี่ย
ค่ะ ก็ไม่แพงนะคะเพราะว่าตอนนั้นเอ่อดูดูวิธีการจองตั๋วราคาถูกอะไรเงี้ย
โอเคของปุ้ยก็มีนะคะข้างบน <laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเมื่อไหร่จะมาเที่ยวประเทศไอร์แลนด์อีกอะคะ
หลังจากโควิดค่ะ
โอเค <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ
ตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไรพี่ไรเป็นไงบ้างคะอากาศช่วงนี้
หนาวนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เราเวลาที่อยู่ประเทศไอร์แลนด์อันแรกสุดก็คือเราจะต้องทักทายเรื่องอากาศกันก่อนพี่ไรมาอยู่นี่นานกี่ปีแล้วอะคะ
<laughs> กรกฎานี้ก็เจ็ดปีแล้วน่ะ
มีลูกหรือเปล่าคะ
มีสามคน
โอเค
สามหนุ่ม
พี่ไรรู้จักประเทศไอร์แลนด์มาก่อนไหม
โอ้ยไม่เลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศนี้สักนิดเดียวอืม
<laughs> อ่ะแล้วตอนที่พี่ไรคิดว่าเอ๊ะต้องย้ายมาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเคยแบบว่าจินตนาการอะไรไว้ก่อนไหม
อืมอืม ไม่มีจินตนาการเลยในความคิดของพี่ แค่แค่คิดที่ลูกอย่างเดียวเลยคือไม่ไม่คิดอะไรในอนาคตเลยว่า
อืม
มันจะจะยังไงคิดแต่ว่าเอออนาคตของลูกอย่างเดียวเลย
อืมแล้วพี่ไร ครั้งแรกที่พี่ไรมาที่เนี่ยค่ะมาที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ย พี่ไรรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะพี่ก็ไม่เคยแบบขึ้นเครื่องทางไกลอะไรแบบเนี้ยนะ
อืม
มันก็ ไม่รู้จะยังไงเนาะภาษาอะไรก็ไม่ใช่อ่ะเนาะเราก็พูดไม่ได้พี่ไม่เคยไปไหนคนเดียวในชีวิตของพี่
อ๋อ โอเค โอเค
ไม่ ไม่เคยทำอะไรคนเดียวเลยทำไม่ได้
ประเทศ
อืม
ประเทศนี้เป็นประเทศแรกที่พี่ไรได้แบบออกจากเมืองไทยมาอยู่ไหม
อืมไม่ใช่ไม่ใช่พี่อะอยู่กับประเทศกาตาร์มาก่อน
ก็คือที่กรุงโดฮานะคะก็คือแล้วพี่ไรก็มาอยู่ที่นี่ หลังจากที่พี่ไรมาอยู่เนี่ยอะไรบ้างที่พี่ไรรู้สึกว่าพี่ไรชอบที่ประเทศไอร์แลนด์
พี่ก็ไม่รู้นะเพราะพี่เลี้ยงเพราะพี่อะพี่เลี้ยงเดียวไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าสามีพี่อ่ะยังอยู่ต่างประเทศไงพี่ก็ต้องเรียนรู้การเป็นอยู่ที่ว่าต้องอยู่กับลูกอ่ะต้องอยู่ยังไง
โอเค
เออแล้วพี่จะไปช้อปปิ้งไปโรงเรียนลูกเนี่ยพี่ต้องเรียนรู้ตรงนี้ไง
ตอนนั้นพี่ไรได้ภาษาอังกฤษเยอะไหมอ่ะมันลำบากไหมที่พี่ไรมาอยู่แล้วพี่ไรยังไม่ได้ภาษาอังกฤษ
เรื่องสังคมอะไรเนี่ยยังพอ เออ โอ้ยพี่ลำบากมากเลยช่วงเล็กๆนี่พี่ฟังชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาคุยอะไรกันว่าพี่ก็ได้แต่พี่ก็ได้แต่ว่าเออเป็นคนที่ว่ายิ้มไว้ก่อนแล้วก็ฟังไอ้พี่ไปไหนพี่ไปได้หมดเลยก็โอเค
พี่ไรก็เก่งนะพี่ไรมาอยู่คนเดียวแล้วก็มีลูกสามคนแล้วพี่ไรก็แบบเอาตัวรอดได้หมดเลยอ่ะทำเองทุกอย่าง
อุ้ย เราอยู่ประเทศนี้นะ เราต้องเก่งนะ ถ้าเราไม่เก่งนี่ไม่ใช่นะ
ในชีวิตพี่ไลเนี่ยมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์
โอ้ยทุกอย่างเลยอ่ะเปลี่ยน ชีวิตพี่เปลี่ยนเลยนะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอยู่เมืองไทยเนี่ย
เปลี่ยนยังไงอะคะ
โอ้โหต้องทำเองหมดเลยอ่ะประเทศนี้ขนาดจะใส่น้ำมันรถเนี่ยพี่เต๊ะแล้วเปิดตรงไหนวะแล้วทำยังไงวะโอ้ยพี่นี่ต้องเรียนรู้แบบไปกับมันเลยนะ
โอเคใส่น้ำมันรถโอเคเห็นด้วยเพราะว่าตอนปุยมาแรกๆปุยใส่ไม่เป็นเหมือนกัน
งง ไม่เคยทำ <laughs> เข้าครัวทำกับข้าวอะไรแบบเนี้ยโอ้ยในชีวิตพี่นะพี่ไม่เคยทำเลยนะ
แล้วมีอะไรที่พี่ไลไม่ชอบที่ประเทศนี้บ้างอะที่ไม่ชอบเลยที่ไม่ชอบมาก
อากาศไงอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรก็ไม่รู้ว่าเราก็ใช่ไหมเรามาเมืองร้อนไงแล้วที่นี่มัน โอ้โหวันหนึ่งสี่ห้า ฤดูน่ะโอ้โหมันจะป่วยเอาเนาะ
ๆแล้วพี่ไลมีอะไรจะฝากน้องๆคนไทยที่อยากจะมาย้ายมาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์หรือว่าในมุมมองของพี่ไลเองในฐานะที่มาอยู่เจ็ดปี
ถ้า จะตามสามีนะนี่เนี่ยพูดในตามสามีมาก็ต้องเรียนรู้ตัวสามีให้มากที่สุด
โอเค ก็ขอบคุณพี่ไลมากนะคะที่ช่วยให้แง่คิดแล้วก็มุมมองแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตในการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลตั๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ถามก่อนนิดนึงว่าตั๊กตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยมีชื่อ
อืม
มีชื่อใหม่ไหมเป็น nickname ใหม่ที่ใช้เรียกกันในประเทศไอร์แลนด์
มีค่ะเพราะว่าถ้าชื่อไทยอ่ะฝรั่งเรียกไม่ได้
ใช
พุทธรัก่ษา
โอเค
ไม่มีใครเรียกได้เลยจะมีเรียกชื่อใหม่ก็จะเรียกว่าคาน่า
ทาน่า ทาน่า
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อเพราะใช่
การชื่อก็คือเหมือนเป็นดอกไม้ดอกพุทธรักษาเหมือนกัน
อ๋อก็คือชื่อของตั๊กเขาก็เอามาเรียกมาเป็นทาน่าใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
อืมซึ่งอันเนี้ยก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะเพราะว่าชื่อไทยบางชื่อเนี่ยเวลาที่เราไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคนออกเสียงไม่ได้อย่างชื่อปุยอย่างเงี้ยคนออกเสียงไม่ได้
ใช่
ให้ตักทายว่าพี่ชื่ออะไรเวลาที่ย้ายมาอยู่ที่นี่
หรือไม่ก็พอ <laughs> น่าจะประมาณนั้น
พอลลี่พอลลี่ <laughs> ตอนนี้ต้องแนะนำตัวเองใหม่ว่าพอลลี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาจะออกเสียงง่ายตักอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์นานกี่ปีละคะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ประมาณสิบหกปีแล้วค่ะพี่
สิบหกปีถือว่านานนะคะระยะเวลาสิบหกปีเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะสำหรับตัวเราเอง
สิบหกปีแล้ว ว่าน่าจะเป็นทัศนคติความคิด
อืม ที่ชอบที่สุดที่ประเทศไอร์แลนด์ในความคิดของตั๊กเองเนี่ยค่ะ
เอ่อหนึ่งตั๊กคิดว่าอ่าที่ประเทศเนี้ยให้โอกาสคนเยอะ
โอเค
เยอะมากเขา
อืมอันนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยเอาโอเค
อืมก็คือเหมือนกับว่าอ่ะพูดง่ายๆตั๊กไม่ได้สายอาชีพที่ตั๊กเรียนมาตั๊กจบ
ค่ะ
marketing ใช่ไหมคะพี่ความรู้อะไรก็คือเราทำงานคนละสายไปเลย
ค่ะ โอเค
แต่พอมามาอยู่ประเทศเนี้ยอย่างพี่ปุยรู้อยู่ว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมองเราจะมายึดติดในเขาเรียกอะไรนะคะพี่ในความที่เราเป็นเราในอยู่เมืองไทยอะคือในความคิดตั๊กนะลืมไปเลย
ค่ะ อืม อืมอืมต้องเปลี่ยนทัศนคติ ต้องเปลี่ยนอะไรหลายอย่างแล้วตั๊กคิดว่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
คือบางคนเนี่ยพี่เข้าใจนะคะว่ามาอยู่ครั้งแรกอะอย่างตัวพี่เองเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะแล้วเราก็มีการเปรียบเทียบใช่ไหมว่าเอ๊ะชีวิตเมืองไทยน่าจะดีกว่านะหรือชีวิตที่ประเทศไอร์แลนด์ดีกว่าอันเนี้ยค่ะหลังจากที่ตั๊กมาอยู่สิบหกปีเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
ตั๊กคิดว่าตัวตั๊กเองเนี่ยมีมุมมองยังไงอะคะหรือว่าอยากจะฝากคนที่จะมาย้ายมาอยู่ประเทศเนี้ยให้มีมุมมองใหม่ๆว่าโอเคเวลาที่เรามาอยู่ที่เนี่ยเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างอะไรเงี้ยที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้เปลี่ยนมุมมองอะไรเงี้ยเอ๊ะงงคำถามพี่ไหม
อืม ไม่ไม่ไม่เข้าใจค่ะหมายความว่าทัศนคติพอเรามาอยู่เนี้ยเรารู้สึกยังไง
อืมอืม อืมอืม ใช่เพราะบางคนเปรียบเทียบใช่ไหมโอ้ไม่น่ามาเลยอะมาแล้วลำบากมาแล้วต้องทำอะไรด้วยตัวเองตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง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 พี่เองพี่ก็มีมุมมองนะแต่พี่ก็อยากฟังจากมุมมองของคนที่มาอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ใช่ใช่ อืมอืม อืม ก็เอาถ้าพูดตอนแรกเลยนะคะพี่ในสองปีแรกเนี่ยทุกคนตาคิดว่าน่าจะเป็นหมด homesick คือคิดถึงบ้าน
อืม ค่ะ
เรายังเรายังมีความคิดที่เรายังติดอะไรที่เป็นไทยติดชีวิตในกรุงเทพ
อืม ใช่
ติดความสะดวกสบายซึ่งเรามีเยอะ
อืมถูกต้องถูกต้องค่ะ
อันนี้แต่อย่างอย่างที่พี่ปุ้ยว่าพอเรามาอยู่เนี่ยตั๊กเริ่มรู้สึกจะเปลี่ยน
อือหือ
ทัศนคติแล้วก็มุมมองของชีวิตตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเรายังคิดเหมือนเดิมเนี่ยเราก็ไม่มีความสุข
อืม
ในเมื่อเราคิดที่จะมาอยู่นี่กับสามีมีครอบครัวเราก็น่าจะเปลี่ยนความคิด
อือหือถูกค่ะ
อืม มันมีถึงถึงจุดจุดหนึ่งที่ในความคิดตั๊กอ่ะมันเปลี่ยนเพราะว่าตั๊กเริ่มมีความรู้สึกเอ๊ะไม่ได้แล้วฉันจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
โอเค โอเค
เออเราน่าจะทำอะไรบ้างก็เลยแบบเปลี่ยนตัวเองอ่ะ
อืม เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนทัศนคติ
เออตั้งใจ ตั้งใจ
โอเค
ใช่ค่ะพี่ตั้งใจว่าเออจะไปเรียนละไปเรียนอะไรก็ได้ที่ทำที่ทำให้เรามีงาน
อืม อืมโอเคนั่นก็เป็นความคิดที่ดีนะคะก็คือว่า
อืม
เราย้ายไปอยู่ที่ใหม่ใช่ไหมเราก็ต้องเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆแล้วก็ไม่ควรจะเปรียบเทียบกับชีวิตที่เราเคยเป็นอยู่ก่อนถามว่าในมุมของพี่เองนะประเทศใหม่ๆเขาก็ให้สิ่งใหม่ๆที่เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรายังอยู่ที่เดิมเราก็จะมีประสบการณ์อีกแบบหนึ่งไม่มีที่ไหนที่ดีกว่าหรือหรือไม่ดีกว่าแต่ถามว่าทุกที่ก็คือดีอยู่ที่ว่าตัวเราเองจะปรับเปลี่ยนทัศนคติยังไงสำหรับตั๊กเองเนี่ยคิดว่าการที่ได้มาอยู่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อืม ใช่ใช่
สิ่งที่ตักได้ประสบการณ์ที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องไหนบ้างอะคะ
ในเรื่องของการทำงาน
โอเคอืม
เพราะตั๊กมีความรู้สึกว่าการทำงานที่เนี่ยมันมันสอนอะไรเยอะ สอนให้เรารู้จักคิด
อ๋อ
สอนให้เรารู้จักตัวเองเยอะขึ้น
อืมอืมอือหือ
แล้วมุมมองในการทำงานของคนที่นี่ตั๊กมีความรู้สึกว่าชอบเขาตรงที่ว่าเขาทำงานจริงๆอ่ะ
อืมโอเค
อืมเวลางานก็คืองาน จะไม่มีการมามามาเอาเรื่องส่วนตัวมาเข้าเกี่ยว
ค่ะ โอเค
พอจบงานก็คือจบไงคะพี่จะไม่มา
อ่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยอ่ะ
ตั๊กมีความ อืมเป็นอ่า ผู้เชี่ยวชาญจริงๆอะค่ะ คือเขาไม่ได้คิดว่า เอ๊ะ
อืม
คุณจะเป็นชาติไหนไม่ใช่คนไอริชหรือว่า
ไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะไม่ได้แบ่งชาติไม่ได้แบ่งสีใช่ไหมคือทุกคนเท่าเทียมกันอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะอันนี้คือสิ่งที่ดีเลยที่เราได้มีโอกาสไปเรียนรู้กับชีวิตที่ต่างประเทศที่ตักชอบที่สุดที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยค่ะ
ใช่ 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 ความเป็นมิตรภาพของคนไอริชแล้วก็สอง
อ๋อ
การให้โอกาสคนในการทำงาน ที่นี่ตั๊กคิดว่าเขาให้เยอะกว่าในประเทศอื่นๆ
อืม แนะนำให้คนอื่นมาเที่ยวประเทศไอร์แลนด์ตักจะแนะนำอะไรบ้างคะที่ประเทศไอร์แลนด์
ก็ถ้าอยากจะแนะนำก็คือว่าอยากให้คนไทยหรือว่าเพื่อนๆที่อยากจะมาเนี่ยได้ลองมาสัมผัสชีวิตที่เป็นธรรมชาติ ได้สัมผัสความเขียวขจี
อืม
แม้กระทั่งคนยุโรปก็ยังบอกว่าไอร์แลนด์มีมนต์เสน่ห์ ในความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองที่ไม่เหมือนที่ยุโรปอื่น
อืม โอเค
ตั๊กคิดว่าน่าจะจริงต้องลองมาสัมผัสดู
ต้องลองมาสัมผัสเนาะ
ก็ข้อคิดง่ายๆเลยก็คือว่าถ้ามาที่นี่หนึ่งต้องรู้ตัวเองก่อนว่าอยากทำอะไร
อือหือ
แล้วที่สองต้อง เปลี่ยนทัศนคติต้องพูดง่ายๆว่าต้องสู้
โอเค
อย่า อย่าอย่ากลัวที่จะทำอะไรสิ่งใหม่ๆ
โอเคอือหือ
ค่ะ เพราะว่าบอกเลยว่าถ้าเกิดเราไม่กลัวและเรามีความตั้งใจเราเราทำได้
ค่ะ
เพราะว่าคนที่นี่เขาช่วยเหลือเราเยอะมาก
อืมโอเค
ตาเขาบอกเลยว่า ทุกที่เขาช่วยเราถ้าเกิดเราตั้งใจจริงๆเราเราทำได้
อืมทำให้คนมีกำลังใจนะ
อืม
คนที่คือฟังแล้วเนี่ย
ใช่
คนที่กำลังท้อที่กำลังแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งย้ายมา พี่ว่าได้ยินคำพูดของตั๊กเนี่ยทำให้คนเนี่ยมีกำลังใจเยอะมากเลย โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณ
ค่ะ
ตั๊กนะคะให้ข้อคิดดีๆนะคะ กับการที่มาอยู่ในประเทศไอร์แลนด์ขอบคุณมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้ฟังคลิปสัมภาษณ์เกี่ยวกับประสบการณ์ความคิดเห็นนะคะ แล้วก็มุมมองของแต่ละคนที่มาเที่ยวแล้วก็อยู่อาศัยที่ประเทศไอร์แลนด์สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้านล่างนะคะ พร้อมทั้งกดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวปุยจะมีคลิปใหม่ๆมาอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุยก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย